ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาในบรรยากาศที่รู้สึกว่าเย็นแล้วครับหนาวหนาว หนาวมาได้วันสองวันแล้ว เอากินไปกินไป กินแล้วก็พากันออกไข่ด้วยจะได้ตัวเยอะๆได้ตัวก็เอาตัวผู้บ้างเอาแต่ตัวเมียเยอะ ดูแล้วมีแต่ตัวเมีย ไปนั่งตรงนี้ดีกว่าปวดขา หมดแล้วหมดแล้วกินกินนู่นหากินนู่น หมดแล้วอยู่นี่หมดแล้ว มีแต่ข้าวตัวอยู่ที่พื้นนะ ไม่ได้มีอย่างอื่นเลย ไงกุบจีบ อ่างก็ลอยเข้าไปในเฮือนมันนี่ขี้ฝุ่นโอ้ย มีเงินเนี่ยสิเช็ดประตูปิดไว้ มีน้ำบ่ล่ะโอ้ลืมเอาน้ำให้ไก่ตัวล่ะ เอาแล้วก็ได้ เอาเดี๋ยวจะเอาน้ำให้ไก่ ข้าจะไปเลาะลืมเอาน้ำให้ไก่โอ้ยคนก็ได้ อันนี้ก็บ่ใหญ่จักเทื่อ โอ้ เดี๋ยวไปเอาน้ำให้ไก่ก่อนมันลืมตัวละ มันไก่บ่ได้กินน้ำมันสองมื้อแล้ว <laughs> ไปเอาน้ำให้ไก่ก่อน โอ้ <laughs> ถ้าบ่เห็นกระป๋องล้มนี่ก็คือสิลืมเลย มันก็มีน้ำอยู่นะ เคลียร์สิ โอ้ย มันก็เย็นแฮงเด้ บ่อยากถืกน้ำเลย หากินไป เดี๋ยวน้ำให้ อ้าว เอาไว้นี่นะ โอ้ โอ้ หนักอยู่ตัว คอกก็บ่ได้ใช้ประโยชน์ เฮ็ดก็บ่ได้ใช้ประโยชน์ กินแล้วก็บ่ต้องออกไปทางนอกเด้อ อยู่นี่เด้อ อยู่ในนี่เด้อ ออกไปบ่เทื่อหมาแมวมากัด มันก็เบิ่งยาก อยู่เฮือนเพิ่น อยู่ในนี่ล่ะ บ่ต้องไปเฮือนเพิ่นดอก เดี๋ยวหามาให้กินมื้อแลง เด้อ เว้าแล้วเข้าใจกัน ตกลงกันเรียบร้อย โอ้ย ก็มีตัวผู้หลายนี่มันสิเป็นตาเบิ่งกว่านี้อยู่